ที่คุณอำเคยมาแจกหนังสือหลวงพ่อฤาษีลิงดำอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
DVD รายการคุยไปแจกไปมาขอก๊อปปี้ไปแล้วก็ ปั๊มมาแจกนี่นำหลักธรรมของพระเจ้าไปบอกเล่าหรือมาเห็นเหตุการณ์มาเข้าค่ายหรือมาบำบัดในบ้านสวนพีระมิดเห็นใครเขาเป็นอะไรกันแล้วเขาหายเพราะเขาทำกรรมอะไรไว้แล้วเขาแก้ไขวิบากกรรมยังไงนำไปเล่าต่อก็เป็นธรรมทาน
ปั๊มแจก อืม
นะคะเป็นทานใหญ่พิเศษวันนั้นน่ะเราจะทำกันทุกทานเลยทั้งให้ทานบุคคลสังฆทานวิหารทานธรรมทานและที่สุดเป็นทานยิ่งใหญ่
ค่ะ
ที่มนุษย์ทำกันไม่ค่อยได้ แต่มีอานิสงส์สูงมากคือ
สมาธิ
สมาธิเป็นตัวที่ทำให้เกิดอภัยทาน
อ๋อ
นะคะเราก็จะมาฝึกสมาธินะคะ สมาธิก็เป็นตัวที่จะนำเข้าไปให้ถึงมโนมยิทธิถ้าใครที่ไม่มีพื้นฐานการฝึกสมาธิเลยก็ไม่สามารถที่จะได้มโนมยิทธิได้
ค่ะ อืม
เพราะมโนมยิทธิเนี่ยเป็นขั้นสูงเป็นกรรมฐาน กองหนึ่ง นะคะที่ ในกรรมฐาน40กองเนี่ยพระพุทธเจ้าแบ่งหมวดให้ฝึกไว้4หมวด
ค่ะ
นะคะก็คือหมวดสุขวิปัสสโกก็คือพระสายปริยัติที่เรียนเฉพาะทฤษฎี อันนี้คือรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ยังไงเชื่อไปตามนั้น
อืม ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเรียกว่าสุขวิปัสสโก รู้แต่ทฤษฎีแต่ไม่ปฏิบัติรู้เฉยๆ
อืมแค่รู้
นะคะแค่รู้เหมือนเรียนหนังสือแค่รู้แต่ยังไม่ทำงาน
ค่ะ อืม
<laughs> นะคะแล้วก็หมวดที่2ที่พระเจ้าแบ่งไว้ก็คืออันนี้เป็นภาคปฏิบัติคือพระสายปฏิบัตินะคะก็คือเตวิโช เตวิโชเนี่ยก็จะมีความสามารถ2อย่างคือ มีตาทิพย์ แล้วก็ระลึกชาติได้ตามต้องการ
ค่ะ อืม
นะคะส่วนหมวดที่3คือฉอละพินโยหรือจะอ่านว่าชละพินโยก็ได้หมวดเนี้ยสำคัญมากนะคะได้ทั้งหูทิพย์ตาทิพย์ระลึกชาติได้แล้วก็มีฤทธิ์ด้วย นะคะหมวดนี้ยากที่สุดแต่มโนมยิทธิเนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างหมวด2กับหมวด3ส่วนหมวด4เนี่ยเป็นหมวดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ
อืม
มีหูทิพย์ตาทิพย์ด้วยมีปัญญาทิพย์ด้วยฉลาดด้วยฉลาดกว่าทุกหมวดที่ผ่านมานะคะคือเรียกว่าปฏิสัมพิทัปปัตโตหรือปฏิสัมพิทายานมีฤทธิ์มีอำนาจ
อืม
นะคะพูดอย่างไรจะเป็นอย่างนั้นมีความสามารถสูงสุดเลย
อืม ค่ะ
สามารถที่กำหนดสิ่งต่างๆกำหนดให้ฝนตกก็ได้ให้ฝนหยุดก็ได้ให้สิ่งที่แข็งก็อ่อนได้ให้สิ่งที่อ่อนแข็งได้
อืม
ทำวัตถุให้เป็นพลังงานพลังงานเป็นวัตถุได้นะคะหมวดนั้นน่าสูงมาก เนี่ยในกรรมฐาน40กองนะพระเจ้าแบ่งไว้แบบนี้แต่วันนั้นน่ะเราจะมาฝึก
ค่ะ
มโนมยิทธิ ที่อยู่ระหว่างหมวด2กับหมวด3กัน
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไต่เต้าตั้งแต่ ให้ทานรักษาศีลทำสมาธิ
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าใครไม่เคยทำ3อย่างนี้มาเลยอ่ะก็ยากมาก
ก็ยาก
ยากมากค่ะแต่จริงๆแล้วหลวงพ่อบอกว่า
ค่ะ
ถ้าคนที่มี อดีตชาติที่เคยบำเพ็ญมานะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าชาตินี้จะละเลยมาแล้วพอมาเริ่มต่อปุ๊บจะติดปั๊บเลยนะ
อืม
<laughs> เหมือนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าใครก็ตามที่เป็นเผ่าพันธุ์ของพระพุทธเจ้ามา สะกิดนิดเดียวนี้จะแบบ บรรลุเลย คือแบบเขาจะรับได้เลยเหมือนน้องอำเนี่ยไม่เคยรู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาก่อนใช่ไหมคะแต่พอมาฟังอาจารย์พูดถึงหลวงพ่อแล้วเข้าไปค้นหาในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ซาบซึ้งในธรรมของหลวงพ่อเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเผ่าพันธุ์ของท่านมานะคะเป็นเผ่าพันธุ์ของพระองค์มาแล้วก็ซาบซึ้งเลย
ค่ะ
แต่คนแล้วก็เผ่าพันธุ์เนี่ยจะมีอยู่สองเผ่าพันธุ์คือเผ่าพันธุ์ของพระพุทธองค์กับเผ่าพันธุ์ของเทวทัต
อ๋อ
<laughs> นี่คนที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตเนี่ยต่อให้แบบมาเจอธรรมะมาเจอของดี วิเศษยังไง
อืมก็ไม่เชื่อ
ก็ไม่ซาบซึ้งอาจจะไม่เชื่อหรือเชื่อนิดๆหน่อยๆแต่พอมีพวกเดียวกันที่เป็นพวกเทวทัตมาชักชวนไปในทางนั้นก็จะไปเลย
เห็นว่าดีกว่า
เห็นว่าดีกว่ามันอยากได้ดีแต่มันไม่อยากทำดี
อืม
นะคะแต่พอมามีคนมาชักชวนไปทำความชั่ว ก็จะเห็นว่าง่ายกว่า
อืม
ก็จะไปทำแบบนั้นเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะเลือกผู้ที่มีเผ่าพันธุ์ของพระพุทธองค์
ค่ะ
ที่จะมาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะก็จะมีวิธีคัดเลือกก็จะขอให้พระพุทธองค์กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับเทพพรหมเทวดาท่านช่วยเลือกนะคะ
อ๋อ
ถ้าใครแต่ว่าใครที่ไม่ได้รับคัดเลือก49คนคนใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะ
ค่ะ
หรือคนเก่าอ่ะที่ไม่ได้รับคัดเลือกก็ไม่ต้องเสียใจเพราะไม่ได้มีเข้าค่ายแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
ค่ะใช่
มันต้องมีอีกไง นะคะอาจารย์จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะมีทุกสัปดาห์แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสัปดาห์เนี่ยทำไม่ได้ ตรงที่ว่ามันจะมีคนที่ไม่สามารถมาค้างได้ก็อยากมา
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
บำบัดทุกข์อย่างมีโรคภัยไข้เจ็บมามีปัญหาความทุกข์ความจนมาอะไรเงี้ยนะคะอยากมาแล้วก็กลับวันนั้นเลยเราก็เลยสรุปว่าเราจะจัดอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้ว
ค่ะ อืม
นะคะ ก็ เป็นอย่างสมมติเราเข้าค่ายกันวันที่ 25-26 มิถุนาใช่ไหม
ค่ะ
อาทิตย์ถัดไปก็ไม่ต้องค้าง คนที่อยากมาบำบัดก็มา
อ๋อ
นะคะแล้วอาทิตย์ถัดไปนู่นก็คือค้างอีกนะคะแต่ต่อไปก็จะมีค้างแค่คืนวันเสาร์คืนเดียว
ค่ะ อ๋อ
ค่ะครั้งนี้นะครั้งพิเศษนะ
เหรอคะ
ค่ะ 25-26 มิถุนาเนี่ย
อืม
จากภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับ เราช่วยกันได้ไหม เราช่วยกันมากกว่าแค่ประหยัดพลังงาน ได้ไหม ได้ครับ คือเราช่วยกันได้มากกว่านั้น นะทำอย่างไรก็เหมือนกับโรคไข้ทั้งหลายที่เรารักษา นะฮะ ถ้าเผื่อพวกเราทำความดีกันเยอะๆเราแผ่เมตตากันเยอะๆเราอย่าทะเลาะกันครับ นะฮะเวลานี้ เราสร้างกรรมมากขึ้นให้กับประเทศของเราไปทะเลาะกันตีกันฆ่ากันนะฮะ ต้องเลิก เราต้องเมตตาต่อกัน แล้วเราก็จะเริ่มลบล้างกรรม ออกไปจากโลกนี้และเมื่อเราลบล้างกรรม ก็เท่ากับว่าเรารักษา โลกของเราให้กลายเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ปราศจากภัยอันตรายทั้งหลาย เราต้องทำบุญกันเยอะๆเราต้องช่วยเหลือกันเยอะๆเราต้องรักกันต้องสามัคคีกันเยอะๆนะครับนี่เป็นทางเดียวครับที่เราจะเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ และเราเปลี่ยนโลกของเราได้อย่างทันท่วงทีครับ ยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรานะครับ ทำสิ่งที่ดีช่วยเหลือกัน รักกันสามัคคีกัน ทานมังสวิรัติกันนะครับอันนี้สำคัญด้วยนะครับเพราะเราจะได้ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะเราถือศีลนะครับที่เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตซึ่งรวมถึงสัตว์ทั้งหลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทานมังสวิรัติ นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนกรรมของโลกเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ นะครับ และปัญหาต่างๆมันก็จะหายไปเหมือนกับโรคที่เรารักษาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นเพราะเราเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ด้วยการที่เรามีเมตตาต่อกันช่วยเหลือกันแล้วก็เราเองสำนึกผิดแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงตัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผูกพันมาถึงภาวะโลกร้อนด้วย นะครับว่าตอนนี้มันถึงขั้นวิกฤตจริงๆแล้ว นะฮะเราจะรักษาให้หายทันท่วงทีเราต้องใช้วิธีแบบพลังพีระมิดนะฮะที่เราช่วยเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ได้ด้วย นะครับแต่พวกเราต้องร่วมมือกัน และไม่ต้องถึง 100% ละครับ ขอให้ คนสัก50 กว่าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นคนดี โลกนี้จะมาทำลายเราไม่ได้ละ นะฮะเมื่อเรามีกว่าครึ่งหนึ่งคนที่ไม่ดีอยู่ข้างๆเราเขาก็ได้รับผลบุญของเราไปด้วย นะครับโลกก็จะกลายเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ และก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับเพราะในที่สุดภาวะโลกร้อนก็เกิดขึ้นจากกรรมของมนุษย์นั่นเอง
รู้สึกชอบที่นี่มากๆนะคะแล้วก็เตรียมตัวมาค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าจะพามา ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็จะจบชั้นม.6 แล้วนะคะ ก็ จะสัญญาว่าจะเป็น เยาวชนที่ดีค่ะ แล้วก็จะเป็นคนดีของสังคม
นายสมยศสมถะธัญการอายุ 47 ปีอยู่อุทัยธานีนะจ๊ะรับราชการครู มาร่วมบุญ แล้วก็ปวดหลังค่าอะไรมาจ๊ะ ตีงูมาไหมจ๊ะ
ตอนเยอะครับครับ
เยอะไหม กี่ตัวจำได้ไหม
จำไม่ได้เยอะ
เหมาจ่ายนะหลายสิบตัว
ครับ
เห็นกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาปวดหลังนะจ๊ะ ตีหมูตีหมาวัวควายมาไหมจ๊ะ
มีตอนเป็นเด็ก
จ้ะ
ครับ
ก็อุทิศให้เขาด้วยนะจ๊ะ ตีเด็กด้วยไหมจ๊ะ
ก็มี
อุทิศทีเดียวเลยนะจ๊ะ แล้วถ้าหายจะมาทำบุญอะไรกับบ้านสวนพีระมิดคะ
จะมาช่วยสร้างพีระมิด
คิดนาน เงินน่ะ อาจารย์บอกเลยว่า 99 บาท หรือคุณจะมีศรัทธามากกว่านี้ก็ให้ลงท้ายด้วยเลข 99 นะจ๊ะ แล้วก็ให้มาใช้แรง 9 วัน
ครับ
จะไม่จำเป็นต้องมาติดต่อกันนะคะ วันหนึ่ง 9 ชั่วโมง คุณนับชั่วโมงเอาก็ได้นะจ๊ะ แต่ต้องมา